ที่มาคุยก็คือยังยังยังไม่ตกลงนะครับผมพอพอมาถึงตกลงปุ๊บอ๋อได้ในเรื่องของการบริการอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็ในเรื่องของการประสานงานค่อนข้างรวดเร็วครับผมวันนั้นคือมาถึงแล้วตัดสินใจวันเดียวเลย ไฟแนนซ์ก็คือในเรื่องของเอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับผลทางเต็นท์รถก็ช่วยจัดการหมดเลยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับผมในเรื่องของการอนุมัติครับ ต้องบอกว่าชอบสีประมาณนี้อยู่แล้วครับทางเต็นท์รถก็มีให้เลือกหลายคันนะครับผมเป็นรถที่ถูกใจในเรื่องของรุ่นสีอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลยครับผม ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเป็นที่จริงอะตอนนั้นคือมองรถป้ายแดงของรถญี่ปุ่นไว้ครับผมแต่จริงๆแล้วลึกๆอะอยากได้รถมือสองที่เป็นรถยุโรปอยู่แล้วพอมาดูปุ๊บก็คือโอเคชอบก็เลยตัดสินใจเลยครับผม
ขอให้ลูกค้านะครับมีความสุขกับรถคันใหม่นะครับอ่าขอให้เดินทางปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณแม็กครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ